สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพามาชมผักขะแยงก่อนครับ นี่ ขะแยงปลูกใหม่ครับ เดี๋ยวสิไปเบิ่งเพิ่นตัดผักขะแยงครับ ย้อนแสงแหน่เด้อพี่น้อง ถ่ายทางใหม่ก่อนครับ <coughs> ปู๊นเพิ่นเก็บผักขะแยงอยู่ ตัวนี้ปลูกกำลังได้ 3 มื้อพี่น้อง ปลูกใส่ร่องมะพร้าวเด้อพี่น้อง นี่ต้นมะพร้าวครับ ต้นกับต้นมะพร้าวครับ ปลูกตามร่องมัน นี่ก็ต้นหมากๆ เป็นแถว ไปนำร่องมะพร้าวเลยครับ นี่ก็ป่าผักขะแยงครับ ปลูกไปตามร่องมันนี่แหละ เบิ่งเพิ่นตัดผักขะแยงครับพี่น้อง มันหอมคือผักขะแยงใบมนๆ เนาะ หอมคือกัน พริกก็หน่วยบ่งามหรอกพี่น้อง มันแห้งหลาย มันฮ้อนโพด ก็เลยหน่วยน้อยๆ พี่น้อง พร้าวก็ใหญ่เติบแล้วครับ เติบหนึ่งแล้วก็สิได้กินหน่วยแล้วพี่น้อง ต้นก็ต้นหมากครับกำลังเป็นหน่วย เก็บเขียวแล้วก็มีครับ คือใบแห้งๆ บ่พอน้ำบ่ นี่ผักอีตู่ไทยพี่น้อง กำลังสิงามนะครับ มากๆครับ ดกๆพี่น้อง พาไปเบิ่งต้นหมากระกำพี่น้อง ต้นระกำ แมงให้กินพี่น้อง แมงไม้กินครับ ใบสวยหมดพี่น้อง ได้2 ปีแล้วครับนี่ สุดระกำพี่น้อง หนาม แหลมปิดเลยครับ ผมก็จะจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ